มาเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บ quest รองก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะ ไปเก็บ quest สีฟ้าๆก่อน เผื่อมันจะไอ้นี่ เผื่อเผื่อมันจะให้อัพแต้มไง อ้าวอ้าวอ้าวอื่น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 เลย เลยที่เลยเลยเลยที่เลยที่
うんあら、うん。
มา เราก็ไปกันต่อเลย โอ้โหมันส่งแต่พวกลูกกระจอกมา พวกไคโดร้อยอสูร บิ๊กมัมอย่างเงี้ย คิซารุอย่างเงี้ย อาคาคินุอย่างเงี้ย คาตะคุริอย่างเงี้ยไม่เคยเจอเลยอะ เออ อะไรพวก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  แต่ลูกกระจอกไม่เคยเจอคาตาคุริเลยอะบิ๊กมัมพวกเนี้ยไม่เคยเจอ ไคโดร้อยอสูรก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน โอ้โห ไหนอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวไปพวก รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไหนอยู่ไหนตรงนี้เหรอ มา จับได้เปล่าจับได้เปล่า จับได้เปล่าจับได้เปล่า จับได้เปล่า จับได้หรือเปล่าจับได้หรือเปล่าจับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บบอกแล้วอย่าส่งลูกกระจอกมา เออเออเอออยู่ไหน อยู่ไหน ก็บอกแล้วก็บอกแล้วก็บอกแล้วอย่าส่งลูกกระจอกมา ต่อให้เป็นไคโดด้วยมาไคโดร้อยอสูรนะมา เออ มาเดี๋ยวผมจะขอไปเก็บ quest รองก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไป quest หลักละ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงขอไปเก็บ quest รองก่อน อะไรเนี่ย ทำไมไม่เจอกับพวก ไคโดร้อยอสูรอย่างเงี้ย บิ๊กมัม คาตาคุริ
あら、うん。
แล้วก็ คิซารุ อาคาคินุ ทำไมไม่เคยเจอทีเลยวะ เออ อยากอยากเจออะครับ เจอแต่ลูกกระจอกอะครับ ผมขอไปตีตรงนี้ก่อน มา มาดิ อยู่ไหน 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 อยู่นี่เหรอ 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 เออ มาดิ เออ เออ เจ็บ เจ็บนะเว้ย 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 เอาดิ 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 ก็มาดิ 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 อะไร อะไรจับได้เปล่า จับผมได้เปล่า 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 แล้วก็ขอ ใช้อันนี้
も
มา
エレファントガトリング。
เป็นไงเรา ล่วงไปดิ มา แล้วเราก็ ไปกันต่อ น่าจะเป็นช่วยโรบินนะ
と
น่าจะไปช่วยโรบินนะ quest เนี่ย คือ เนี่ย quest พวกนี้คือมันต้องให้ไปช่วยพวกที่ ที่โดนทหารเรือจับตอนที่ไปช่วยลูฟี่ออกจาก ออกจาก อินเพียดาว เออ ต้องคือ คือพวกคือพวกไปช่วยลูฟี่ไงแล้วก็โดนจับ
やろう。
แล้วแล้วเราก็ต้องไปช่วย พวกอีก อันนี้น่าจะไปช่วยโรบินนะ มาดิ ก็มาดิ เอาเอาเอาโอ้โห ถึก ถึกแล้วเนี่ยเราเนี่ย ถึกแล้วเนี่ย มา แต่ก็ม่องอยู่ดี อะไรพวก อะไรพวกเดี๋ยว เจอหมัดเอสหลอก
レッドホー
เดี๋ยวก็เจอหมัดเอสหลอกเป็นไงเรา เป็นไงล่ะเจอเจอหมัดเอ็กของผมเป็นไง ตรงไหนวะ เอ้ยมันให้มาตรงนี้นี่หว่า เดี๋ยวผมขอสแกนก่อน ตรงไหนวะ หรือว่าขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ตรงนี้แน่เลย อ้าว อะไรเนี่ยพวก เฮ้ย ใช่เปล่าใช่เปล่าเอ้ยโซโลนี่หว่า กำลังสู้กับทหารเรืออยู่เลยมา โซโลแล้วนี่หว่า โอ้โห โซโลโซโลโซโลเว้ย สามดาบโซโลเองเนี่ยมา โอ้โหหลบได้เว้ยโซโล เยี่ยม โคตรโหดอ่ะ ผมชอบอยู่ตัวเดียวเลยคือสามดาบโซโลเนี่ยโคตรชอบเลย ใน ONE PICE นะโคตรชอบเลยสามดาบโซโลเนี่ย มา แล้วมันก็ให้ ให้ทำอะไรต่อเนี่ยฮะ โอ้โหให้สู้กับหุ่นยนต์เหรอ ได้เลยพวกเดี๋ยวผมจะสู้กับหุ่นยนต์ให้ดู ขอเปลี่ยนเป็นฮาคิก่อนแล้วกัน มาขอไปขอเปลี่ยนเป็นฮาคินะ เอาดิ เอาอะไรเนี่ยเฮ้ย เอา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  เอาเอาเอาเฮ้ยยังไงเนี่ยยังยังยังไงเนี่ยเฮ้ย เออตกมาดิ โดนไหม โต อะไรวะเนี่ย เอาดิ เอาดิเตะเตะยับยับ โดนมะเนี่ย โดนมะเนี่ย โดนไหมเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดนเว้ย เอาดิ เอา อะไรของมันเนี่ย อยู่ไหนวะ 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 อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะทุบไปดิทุบไปดิตายยัง ตายยัง โอ้โห มาโอ๊ย โอ้โหยังไม่ได้ตั้งหลักเลยอะอ้าว อ้าวพวกพวกใจเย็น ใจเย็นสิทำไมต้องใจร้อนด้วยเรา ใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดี ใจเย็นดีแล้วก็ ขอเปิดด้วยท่านี้เถอะมา
エレファントガトリング。
จะโดนไหม เอา ไม่โดนเว้ย มา อยู่ตรงนู้นเหรออยู่ตรงนู้นเหรอ
ゴムのバズーカ。
อ้าวอ้าวอ้าวหลบหลบหลบได้หลบได้ หลบได้โถ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เอาหลบอีกแก เฮ้ยมึงเล่นสายอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นสายอะไรเนี่ยฮะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้ยเอ้ยมึงเล่นสายอะไรเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย เอาดิเออ จบบางที มา แล้วเราก็ เสร็จละ
ゾロ。
ต้องมาช่วยโซโล่ เออว่าไงพวก เออโรบินโดนจับอยู่ที่นี่เนี่ย มึงต้องไปช่วยโรบินให้ได้นะเว้ยเออเพราะว่ามึงเป็นกัปตันของเรือนี้ ไปทางไหนเนี่ย ทางไหนวะ
ルフィ。
เอาใครโทรมาอ๋อ
ありがとな。
อีเจนี่ อีเจนี่โทรมา ตรงไหนวะ
どうしたの？
อ๋อ คืนนี้ใช่ป่ะ
気をつけてね。
おりゃ
เอ้า อะไรเนี่ย ตกไม่โอ
問題なさそうだな。
อะไรพวกเจอฮาคิไปหน่อยดิฮาคิฮาคิไปหน่อยสิล่วงไปเลย เอาดิ อะไรยุ่งยากจริงๆมา แล้วก็เกาะไป แล้วก็ เอาดิ ก็มาดิ เตะไปดีเตะไปดีเตะไปดีต่อยต่อยสวนแล้วก็สวนเป็นไงเรา เอ้ย เอาแยะ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย มาขอขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเฮ้ย มาผิดที่ปะเนี่ย เอ้ยมาผิดที่ปะวะเนี่ย เอ้า มันก็มาถูกที่นี่หว่ามันให้ไปตรงไหนวะ อ๋อตรงข้างล่างเหรอ มา มา ตรงไหน อ๋อ งั้นก็ต้องไปตรงนี้ แล้วก็ ใช่ปะวะเออใช่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น เออ เอาดิเอาดิ เอาดิหมัดคนยักษ์หมัดคนยักษ์เป็นไงเรา แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ เอา อะไรเนี่ยอ๋อของ แล้วก็ตรงนี้ เอา เชี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ มาถึงละ
到着。
ว่าไงพวก
じゃあな。
เออ เออ คุยคุยเถอะ ตรงไหนวะ ตรงไหนอะที่โรบินอยู่วะ เจอกับทหารเรือเว้ย เจอกับทหารเรือเว้ยเฮ้ย อันน่ะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวด้วย ไม่รู้ตัวก็ดีสิ ขอลักไก่กันแล้วกัน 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 อยู่ตรงไหนอะโรบินน่ะ เดี๋ยวขอลักไก่ทหารเรือก่อนแล้วกัน อ้าว เจอตัวอีกโถ ให้มันรู้ตัวได้ไงเนี่ย มาดิ เอ้าโรบินอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โรบิน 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 มา เดี๋ยวเราก็จะมาสแกนกันนะ คือใช้ฮาคิระราชัน อ้อ ตรงนู้นนี่เอง โรบิน โรบินอยู่ตรงนี้นี่เอง ทำมาอยู่คนเดียวจ๊ะ มา ช่วยโรบินละ
お
อะไรอ่ะ มือขวาของสโมกเกอร์ ผู้หญิง
麦わら。
ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้ แต่ว่า แต่ว่าเป็น แต่ว่ามันเป็นมือขวาของสโมกเกอร์ มา
お、何を。あ、おのれ。
มาผมขอเปลี่ยนเป็นฮาคิก่อนแล้วกัน
勝負だ。
สู้กับมือขวาของสโมกเกอร์อ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โอ้มึงโหดนะเนี่ย มึงโหดนะเนี่ย มึงโหดนะเนี่ย มาขอจัดการลูกกระจอกก่อนแล้วกัน เออ มึงอะอย่าพึ่ง มือขวาของสโมกเกอร์อย่าพึ่ง มือขวาสอง มือขวาของสโมกเกอร์อย่าพึ่งยุ่งดิโถ เดี๋ยวขอจัดการไอ้ลูก โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ เจ็บนะเว้ย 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 ขอจัดการมือขวาก่อนสิ เอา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 ดูมัน ดูมัน มายุ่งอยู่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวมึง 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 เอาดิ เอาเอาเอาดู ดูมันยุ่ง เอาดิ เอาดิ งั้นก็จะมายุ่งกับกูใช่ไหม งั้นก็เจอท่านี้ไปหน่อยเป็นไง
エレファントガトリング。
โดน โดนอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอก มา เหลือมึงตัวเดียวละ อ๋อ โอ้โอ้ มึงหาใครอยู่เนี่ยฮะ กูอยู่ข้างหลังมึงมึงหาใครอยู่ มึงหาใครอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย มึงหาใครอยู่โอ้โถ เอาเอาเอา เออเออเจ็บเจ็บ เจ็บนะเว้ยเจ็บนะเว้ย มาดิ เจ็บนะเว้ยชาร์จรอเลยเนี่ย มาดิชาร์จโอ้โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มึงรอใครอยู่เนี่ย มึงยืนรอใคร มึงโอ้ย มันหลบได้ว่ะ เอาดิ เอาโถเอาเอาเอาโดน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  มึงยืนรอใครอยู่ยืนรอใครอยู่ ยืนรอใครอยู่เป็นไงเรา ขนาดลูกลูกน้องสโมเกอร์เนี่ยยังมองคาที่ผมเลยเนี่ย บอกเลย ลูกน้องลูก ลูก
はい。
ลูกน้องลูกน้องสโมเกอร์นะเนี่ยมือขวาด้วย
麦わなんだ。
มา แล้วเราก็จะไปช่วยโรบินกัน โรบิน อยู่ในนี้ใช่ไหม
よし。
มา แล้วก็ช่วยโรบินออกมาได้แล้ว นี่โรบิน นี่ไง โอ้โหทรงโตเหมือนเดิมนะมึงโรบิน ไม่แพ้นามิเลยเหมือนกัน
ロビン。
ทรงมึงเนี่ยไม่แพ้นามิเลยเหมือนกันทรงโตเหมือนกันเลย มาแล้วเราก็จะไปอยู่จุดนู้นกัน